เด็กๆก่อนมาทำกิจกรรมใหม่เรามาเตรียมความพร้อมก่อนดีไหมครับ อ่ะนิ้วพร้อมมือพร้อมชูมา ห้านิ้วเลยอ่ะมือของฉันนั้นแสนวิเศษ แปลงกาย ชู ขึ้นมาทั้งสองข้างแล้วแปลงร่างเป็น เจ้าหนอนน้อยกระดึบกระดึบกระอ่ะมือของฉันนั้นแสนวิเศษมีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่าง ชู อ่าขึ้นมาทั้งสองข้างแล้วแปลงร่างเป็น อ่ะเจ้ากระต่ายน้อยกระดึบกระดึบกระดึบชูอ่ะมือของฉันนั้นแสนวิเศษมีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่างชูกี่นิ้วชูสามนิ้วขึ้นมาทั้งสองข้างแล้วแปลงร่างเป็น อ่ะเจ้าแมวเหมียวน้อยร้องเรียกว่า มือของฉันนั้นแสนวิเศษมีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่างชูสี่นิ้วขึ้นมาทั้งสองข้างแล้วแปลงร่างเป็น
เป็นมือ
เป็นตัวอะไรดี อ่าแมงมุมอ่าแมงมุมไต่ขึ้น อ่าแมงมุมไต่ขึ้นฟ้าทำไหนลองไต่ขึ้นฟ้าดูสิ อ่ามือของฉันนั้นแสนวิเศษมีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่างชูห้านิ้วขึ้นมาทั้งสองข้างแล้วแปลงร่างเป็น เป็นอะไรครับ
บัว
จะเป็นอะไรดีอ่ะเป็นดอกบัวอ่ะเป็นดอกบัวสวย งามสวัสดีครับเด็กๆ อ่าโอเค